สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาตำมากินตำซั่วป่ากันตำป่าตำป่ากุ้งสดกับหอยเชอรี่ค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ นี่ก็จะมีผักข้างเคียง นี่ค่ะผักข้างเคียงเยอะแยะเลย หูหมู ที่ลาว อันนี้ของในสวนนะคะ นี่ ต้นหอมของจากสวนนะคะ แล้วก็ไข่มะตูม มา มาเด้อไผอยากกิน กินนำกันเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทานข้าวกับผมไหมครับ
ประจำโปมาเตครับ
ทานข้าวกับผมไหมครับ
จำปอไมเกครับ
วันนี้เหนื่อยก็พูดไม่ค่อยได้
Oeh, lekker, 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 lekker.
อ่ะ ที่ตั้งกล้องอ่ะมาเด้อจ้าทานข้าวนำกันแซ่บแซ่บแซ่บหลายหลายอ่ะมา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 อย่าให้เอิ้นหลายมันผักในสวนเหรอว่าจะไม่ใช้มือก็ไม่พ้นมืออยู่ดีอะแฟนก็ทานอาหารฝรั่งนะคะ เพื่อนๆสนใจดูเมนูก็ไม่ได้ยากนะคะ ลองเข้าไปดูคลิปเก่าๆของเอ๋ทำอาหารฝรั่งง่ายๆค่ะนะคะ
Ja, lekker ja. อร่อยมากๆ
ต้นหอมจากที่สวน Can you take salt for me, alsjeblieft? Thank you. ไข่มะตูมก็ไข่มะตูมจริงๆเลย โมวันนี้เหนื่อยหน้าแดงหน้าดำกลับมา ก็เลยไม่อยากชวนเขาคุย ปล่อยค่ะให้หายเหนื่อยก่อน
On the work, someone asked me where I buy shirts.
นะ
Hmm. Say you always so beautiful shirt.
Hmm?
You say you always so beautiful shirt.
Mm-hmm.
I said I let make in Thailand.
And what he say that?
You are surprised.
Mm.
ผมอิ่มแล้วครับ
Alsjeblieft. Alsjeblieft. For you. For you, you can eat.
<laughs> ผมอิ่มแล้วครับ ใช่ไหม You have ขนม
Hè?
ผมอิ่มแล้วครับ
Pop imlakap.
อ่า ไม่ใช่ไม่เรียกคาซิเตจ้ะอ่ะข้ามนะบายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่
Bye bye.
เดี๋ยวเจอกันใหม่ผมพักผ่อนก่อนผม
ผม
ไป
ไป
พักผ่อนก่อน
ปัด
พัก
ปักปอนกอน
เออผมเหนื่อยครับ
ผมเลยครับ
ผมทำงานเยอะมากเลย
Niet zoveel. ผมอยากมาลายมือ
ผม ผม
ผม
ทำงาน
กำนัน
เหนื่อยมากเลย
ไม่กลักมือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค <laughs>
Laughing. <laughs> Ik moet even naar boven brengen.
อือฮึไปแล้วค่ะไปพักทำงานมาเหนื่อยแล้วก็อยากชวนคุยนั่งอยู่ในรถสามชั่วโมงรถติดรถนานวันก่อนไอ้ลูกเห็บตกลูกเห็บตกจนอันหลังคารถบุบจนหน้ารถบุบอ่ะมันตกแบบเฉียงเฉียงอย่างนี้เนาะจนประตูรถบุบบุบหมดเลยก็เลยไปถามประกันเขาว่าเนี่ยจะจ่ายไหมประกันเขาก็เลยจ่ายตั้งทำใหม่ทั้งคัน สองพันห้าร้อย ยูโรค่ะโดนลูกเห็บเล่นงานรถเขาเลยเครียดพอดีถามประกันว่าประกันจ่ายไหมประกันจ่ายก็เอาไปให้อู่ตีราคาอู่ตีราคา สองพันห้าร้อย ยูโรก็ประมาณแสนเกือบแสนหนึ่งบ้านเราอะถ้าอู่ไม่ตีราคานะถ้าประกันไม่จ่ายนะบาน อย่างพวกประกันสุขภาพเนี่ยนะ เอาจ่ายเรา เอาจ่ายทุกเดือนนะ เดือนละ เดือนละหนึ่งร้อยร้อยสามสิบเก้ายูโรร้อยสามสิบเก้ายูโรนี่มี มีพ่วงทำฟัน อืมยี่สิบห้ายูโรถ้าทำถ้าพ่วงทำฟันด้วยก็ประมาณยี่สิบห้ายูโร แล้วก็มีค่าแว็กบวกแว็กบวกอะไรต่างๆ แล้วร้อยสามสิบเก้า ประมาณประมาณร้อยสามสิบเก้ายูโรนะ เหมือนบ้านเราแหละค่ะ แต่ว่าที่นี่จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อยยูโร หนึ่งร้อยยูโรก็เท่ากับว่าบ้านเราก็เดือนหนึ่ง สี่พันกว่า สี่พันสี่พันห้าแล้วแต่ค่าของเงิน อืม อัน อืมอืมใกล้ๆหน่อย มันจะไม่เห็นหน้าเอนะ ถ้ามอง ใกล้ๆก็จะไม่เห็นหน้าเอเนอะ ไม่ใช่อะไรหรอกก็มี บางคอมเมนต์เขาบอกว่า พี่เอคะ ขอหน้าใกล้ๆหน่อย อืม ไปก็ใกล้ แต่มันจะไม่เห็นหน้านะสิ อ่ะ เห็นละ อ่ะ อยากเห็นกินใกล้ๆ มา ก็เดี๋ยวจะรับประกันให้ฟังต่อ ประกันสุขภาพที่นี่ แฟนเอจ่ายให้เอ ถ้าไม่พ่วงอะไรเลยก็ประมาณหนึ่งร้อยยูโรต่อเดือน ถ้าพ่วงพวกทำฟัน พวกบริการอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ ก็ต้องจ่ายอีกเพิ่มอีกประมาณ แล้วแต่ว่าเขาจะจำกัดมา ยี่สิบเก้า ยูโร ยี่สิบห้า ยูโร สามสิบเก้า ยูโร แล้วแต่ ต่อเดือนนะคะ ของเอพ่วงทำฟันด้วย ก็เลย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยูโร บวกแวกบวกอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ ปีหนึ่งเนี่ย ถ้าเราป่วย ปีหนึ่งนะ ถ้าเราป่วย อืม กินโดนอะไรเนาะ ปีหนึ่งนะ ถ้าเราป่วย ต้องจ่ายเองก่อน ต่อปี ภายในปีหนึ่งต้องจ่ายเองสามร้อยห้าสิบยูโรสามร้อยห้าสิบยูโรนู้นต้องจ่ายเองนะ หลังจากนั้นน่ะ ประกันถึงจะจ่ายนะต่อปีนะคะ ทุกปีเลยถ้าคุณป่วยทุกปีคุณก็ต้องจ่ายเองสามร้อยห้าสิบยูโรทุกปีแต่ว่าถ้าเกิดว่าประกัน อ่า หลังจากสามร้อยห้าสิบยูโรแล้วประกันจ่าย ตายกูทุกวันนี้ก็จ่ายแต่ของตัวเองทั้งนั้นทำประกันไม่รู้จะทำไปทำไม หนึ่งหนึ่งเดือนสี่พันกว่าบาทหนึ่งเดือนสี่พันกว่าบาทนะที่เนี่ย เป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะไม่ใช่เป็นเอคนเดียวระบบเขาเป็นอย่างนี้ทุกคน แล้วแต่ใครจะซื้อประกันอะไร อืม บางคนก็จ่ายเยอะถ้าซื้อประ ซื้อครอบคลุมประกันอื่นๆก็จ่ายเยอะ บางคนก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราป่วยเป็นอะไรฐานสุขภาพเรา เราก็ซื้อไป ถ้าอยู่ได้ง่ายๆนะคะ ขึ้นไปทำงานข้างบนแล้ว บอกให้ไปนอนพักไม่นอน ขึ้นไปทำงานข้างบนละ อืม วันนี้โทรมาบ่น ที่รัก เหนื่อยจังเลย ทำงานตื่นแต่ตีห้าไปดูงาน กลับมาสี่ห้าโมงต้องมานำทำทำงานต่อที่ออฟฟิศอีก วันนี้โทรมาบ่นเหนื่อยเครียด เครียดกับงาน อยากจะไปเที่ยวไม่รู้จะไปเที่ยวไหน วางแผนจะไปเที่ยว ถ้าไม่ไปเที่ยวเขาก็ไม่เครียดก็ไม่หายเครียดเครียดเรื่องงาน งานเยอะ การที่เราจะไปประเทศนู้นประเทศนี้นะที่นี่เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะคะเพราะเราขับรถไปได้ ประเทศเล็กๆเราสามารถขับรถไปได้เหมือน สมมติว่า นี่ฮอลแลนด์ กรุงเทพฮอลแลนด์ เบลเยอรมันก็โคราช เบลเยียมก็โคราช ประมาณเนี้ย อืม ประเทศติดติดกัน มันขับรถไปได้ เผ็ดนะเนี่ย คิดว่าไม่เผ็ด ไหนได้เผ็ด อืม อืม มา เผ็ด ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะ เอเผ็ด เอขอตัวก่อน เดี๋ยวมากินต่อ ขอบคุณค่ะ